สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะดิฉันแพรวพราวพันธ์ยำสอนค่ะ
ดิฉันผักกาดกิติภาเพชรเกิดค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุยข่าวอบจ
คุยข่าวอบจ
ก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องขอสวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะคะ
ค่ะ ก็ปีใหม่แล้วนะคะ แต่เราก็ยังพบกันเช่นเคยนะคะ ในวันพุธนะคะ ช่วงเวลาสิบนาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ
ค่ะ
ผ่านทางช่องทาง Facebook Live เพจองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ
ค่ะก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะที่รับชมรายการคุยข่าวอบจนะคะอยู่ตอนนี้ร่วมกันกดไลค์นะคะกดแชร์และกดติดตามเพจองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะเพื่อติดตามข้อมูลข่าวสารโครงการกิจกรรมขององค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์รวมไปถึงการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ในปี
ค่ะ ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันค่ะ
ใช่ค่ะ ตามที่ผู้อำนวยการเลือกตั้งนะคะ ประจำองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ ประกาศให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ในวันเสาร์ที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ค่ะ
และกำหนดรับสมัครเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบเจ็ด นะคะ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานั่นเองนะคะ ณ โรงยิม หนึ่งพัน ที่นั่ง สนามกีฬาจังหวัดอุตรดิตถ์หรือสนามกีฬาหม่อนไม้นั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะซึ่งผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะก็ได้ประกาศรายชื่อนะคะผู้มีสิทธิสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะเมื่อวันที่
ค่ะ
สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะแล้วก็ได้ประชาสัมพันธ์นะคะผ่านทางเพจ Facebook องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์แล้วนะคะแล้วก็วันนี้ค่ะเราทั้งสองคนนะคะก็จะมาแนะนำผู้สมัครนะคะให้คุณผู้ชมทางไลฟ์นะคะได้รับทราบกันว่า
ค่ะ ใช่
ในแต่ละเขตแต่ละอำเภอนะคะมีท่านไหนบ้างนะคะก็เพื่อเป็นข้อมูลนะคะแล้วก็
ค่ะ ใช่
ผู้สมัครท่านไหนนะคะที่ได้รับการรับรองแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ ก็มาเริ่มกันเลยนะคะ อำเภอเมืองอุตรดิตถ์จำนวน แปด เขตนะคะ เขตที่หนึ่งนะคะ มีผู้สมัครจำนวน สาม คนได้แก่
ค่ะ
ผู้สมัครหมายเลขหนึ่งนะคะ นายคำล่ามงคลค่ะ ผู้สมัครหมายเลขสอง
ค่ะ
นายวิสิตไกยา ผู้สมัครหมายเลขสาม ร้อยตีเครือมีสุขค่ะ
ค่ะเขตสองนะคะจำนวนสองคนค่ะได้แก่ผู้สมัครหมายเลขหนึ่งค่ะนายทองอยู่ล้อมวลีรักนะคะผู้สมัครหมายเลขสองนายอภิปัญญาแก้วมาค่ะ
ค่ะ เขตสามนะคะ จำนวนสองคนได้แก่ผู้สมัครหมายเลขหนึ่งนะคะ นางสาวศิริรัตน์มาสุดค่ะ ผู้สมัครหมายเลขสอง นายนฤปนาถอุมลินค่ะ
ค่ะเขตสี่นะคะจำนวนหนึ่งคนค่ะได้แก่ผู้สมัครหมายเลขหนึ่งนายชลาวุฒิบุญเกตค่ะ
ค่ะ เขตห้านะคะจำนวนหนึ่งคนนะคะได้แก่ผู้สมัครหมายเลขหนึ่งนางสาวสกุลวรรณเอี่ยมสกุลค่ะ
ค่ะเขตหกนะคะจำนวนสองคนค่ะได้แก่ผู้สมัครหมายเลขหนึ่งนายปองภพบุญอินเขียวนะคะผู้สมัครหมายเลขสองนายบานสุวรรณสารารักษ์ค่ะ
ค่ะเขตเจ็ดจำนวนสามคนนะคะได้แก่ผู้สมัครหมายเลขหนึ่งนายไพรัตน์ทรกันค่ะ
ค่ะ
ผู้สมัครหมายเลขสองนายชาญตัดใจ และผู้สมัครหมายเลขสามนายสราวุธรอดภัยค่ะ
และเขตแปดนะคะจำนวนสองคนค่ะได้แก่ผู้สมัครหมายเลขหนึ่งนายอนุสิทธิ์บัวดีค่ะผู้สมัครหมายเลขสองนางยุพินเท้าเทพค่ะ
ค่ะมาต่อกันที่อำเภอพิชัยจำนวนสี่เขตนะคะ
ค่ะ
เขตหนึ่งจำนวนสามคนได้แก่ผู้สมัครหมายเลขหนึ่งนายชนวัฒน์รอดภัยผู้สมัครหมายเลขสองนางปัญญาสอนวางและผู้สมัครหมายเลขสามนายสุรเดชฤทธิเวชค่ะ
ค่ะเขตสองนะคะจำนวนห้าคนค่ะได้แก่ผู้สมัครหมายเลขหนึ่งนายสำเริงมีเครือรอดนะคะผู้สมัครหมายเลขสองนายเจษฎาปานะจำนงค่ะผู้สมัครหมายเลขสามนะคะนายพิสารปั่นวงก่อค่ะผู้สมัครหมายเลขสี่นะคะนายบุญเติมสุวรรณสิริค่ะและผู้สมัครหมายเลขห้านายเชาเลิศทรัพย์เสือค่ะ
เขตสามนะคะจำนวนสองคนนะคะได้แก่ผู้สมัครหมายเลขหนึ่งนายบัญชาเมฆนุ้ยค่ะผู้สมัครหมายเลขสองนายสมบทจันเติมต่อค่ะ
ค่ะ ค่ะและเขตสี่นะคะจำนวนหนึ่งคนค่ะได้แก่ผู้สมัครหมายเลขหนึ่งนายไพศาลภูริสัตว์ค่ะ
ค่ะไปต่อกันที่อำเภอลับแลจำนวนสามเขตนะคะน้องแพรวเขตหนึ่งจำนวนสามคนได้แก่ผู้สมัครหมายเลขหนึ่งนายเอกาพัฒน์พุทโตค่ะผู้สมัครหมายเลขสองนายวิเลาะคำพุกค่ะและผู้สมัครหมายเลขสามนายธนพลหมื่นยาค่ะ
ค่ะ ค่ะเขตสองนะคะจำนวนหนึ่งคนค่ะได้แก่ผู้สมัครหมายเลขหนึ่งนายเรวัตแก้วเปียค่ะ
ค่ะเขตสามนะคะจำนวนสองคนได้แก่ผู้สมัครหมายเลขหนึ่งนายบังเอิญเพ็งเปลี่ยนค่ะผู้สมัครหมายเลขสองนายพงศักดิ์สังมูลค่ะ
ค่ะมาต่อกันที่อำเภอตรอนกันนะคะพี่ประกาศอำเภอตรอนจำนวนสองเขตนะคะ
ค่ะน้องแพรว
เขตหนึ่งนะคะจำนวนห้าคนได้แก่ผู้สมัครหมายเลขหนึ่งดรอุดมศักดิ์จากน้ำอ่างค่ะผู้สมัครหมายเลขสองนายพีรัตน์สารทรงค่ะผู้สมัครหมายเลขสามนายคำรณสร้อยเพชรค่ะผู้สมัครหมายเลขสี่พันตำรวจตรีวรวัฒน์ไกรสิริพงศ์นะคะและผู้สมัครหมายเลขห้านางสาวพัชรพันธ์พงไผ่ขำค่ะ
เขตสองนะคะจำนวนหนึ่งคนได้แก่ผู้สมัครหมายเลขหนึ่งนะคะนายชวลิตวีระศิริวัฒน์ค่ะ
ค่ะไปต่อกันที่อำเภอท่าปลานะคะจำนวนสองเขตค่ะเขตหนึ่งนะคะจำนวนสี่คนได้แก่ผู้สมัครหมายเลขหนึ่งนะคะนางณฤออนมหธนาคมค่ะผู้สมัครหมายเลขสองนายมาโนชขำทองค่ะผู้สมัครหมายเลขสามนายบัณฑิตทองศรีค่ะและผู้สมัครหมายเลขสี่นายสายันทองแตงค่ะ
เขตสองนะคะจำนวนสองคนนะคะได้แก่ผู้สมัครหมายเลขหนึ่งนายปีชาพิมสารค่ะผู้สมัครหมายเลขสองนางสาวธนพรคำจรค่ะ
ค่ะอำเภอน้ำปาดนะคะจำนวนสองเขตค่ะเขตหนึ่งนะคะจำนวนสี่คนได้แก่ผู้สมัครหมายเลขหนึ่งนายสมพรปาดเพ็งค่ะผู้สมัครหมายเลขสองนายจิรศักดิ์กองมาค่ะผู้สมัครหมายเลขสามนายประสิทธิ์คังศรีดาค่ะผู้สมัครหมายเลขสี่นายสศิวัฒน์พิชยวิวัฒน์ค่ะ
เขตสองจำนวนสองคนได้แก่ ผู้สมัครหมายเลขหนึ่งนายประจวบอองกุลนะผู้สมัครหมายเลขสองนายอัมพรเกตบำรุงค่ะ
ค่ะไปต่อกันที่อำเภอทองแสนขันนะคะจำนวนหนึ่งเขตค่ะเขตหนึ่งนะคะจำนวนสี่คนค่ะได้แก่ผู้สมัครหมายเลขหนึ่งนายนิรุตดังดีค่ะผู้สมัครหมายเลขสองว่าที่ร้อยตรีพิพัฒน์ออสบำรุงนะคะผู้สมัครหมายเลขสามนายฤทธิรงค์อินสอนนะคะผู้สมัครหมายเลขสี่นายสภาสินอิริยาค่ะ
ค่ะ ค่ะอำเภอฟากท่านะคะจำนวนหนึ่งเขตนะคะมีสามคนได้แก่ผู้สมัครหมายเลขหนึ่งนะคะนายเสน่ห์ดีมีค่ะผู้สมัครหมายเลขสองนะคะนายนำศรีคำค่ะและผู้สมัครหมายเลขสามนายภัทรพงษ์ปัญญาสงฆ์ค่ะ
ค่ะ ค่ะและอำเภอสุดท้ายค่ะอำเภอบ้านโคกนะคะจำนวนหนึ่งเขตค่ะหนึ่งคนได้แก่ผู้สมัครหมายเลขหนึ่งนางคำล่าดวงสุภาค่ะ
ค่ะซึ่งทุกท่านที่รับชมไลฟ์อยู่ในขณะนี้นะคะก็ได้ทราบกันแล้วนะคะน้องแพรว่ามีผู้สมัครท่านไหนบ้างนะคะก็ต้องขอเชิญผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทุกท่านนะคะออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ในวันเสาร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะคะสองพันห้าร้อยหกสิบแปดตั้งแต่เวลา
ค่ะ ใช่ค่ะพี่ผักกาด ค่ะ
แปดนาฬิกาจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกาณหน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่ออยู่นั่นเองค่ะ
ค่ะซึ่งท่านนะคะสามารถตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะโดยการบันทึกภาพนะคะแล้วก็ที่ปรากฏอยู่ในไลฟ์นี้นะคะ
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
หรือหน้าเพจ Facebook องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะแล้วนำไปสแกน คิว อาร์ Code นะคะเพื่อตรวจสอบผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งท้องถิ่นผ่านระบบออนไลน์ค่ะเพียงกรอกเลข ประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักนะคะในการค้นหาก็จะพบผลการตรวจสอบค่ะ
ใช่แล้วค่ะหรือจะเป็นทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะที่ท่านใกล้เคียงและอำเภอทุกอำเภอก็ได้เช่นกัน
ค่ะ ใช่ค่ะซึ่งก่อนวันเลือกตั้งไม่น้อยกว่า ยี่สิบห้า วันนะคะท่านสามารถตรวจสอบรายชื่อได้ที่ศาลากลางจังหวัดนะคะหรือว่าที่ว่าการอำเภอนะคะอบจ.ที่เลือกตั้งนะคะหรือว่าใกล้เคียงกับที่เลือกตั้งค่ะ
ค่ะหรือก่อนวันเลือกตั้งไม่น้อยกว่า สิบห้า วันนะคะท่านสามารถตรวจสอบรายชื่อจากเอกสารที่แจ้งรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง
ค่ะ
ที่ได้ส่งไปยังเจ้าบ้านได้เลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะรักใครนะคะชอบใครเชียร์ใครเลือกคนที่ใช่มาพัฒนาจังหวัดอุตรดิตถ์ของเรานะคะแล้วก็อย่าลืมออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะก็ โดยสัปดาห์หน้านะคะ เราจะกลับมาพูดคุยเกี่ยวกับการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์กันต่อนะคะ
ค่ะ
ซึ่งจะเป็นข้อมูลข่าวสารหรือความรู้เกี่ยวกับการเตรียมความพร้อมในการออกไปใช้สิทธิ์อย่างไรบ้าง
ค่ะ
คุณผู้ชมทุกท่านคอยติดตามกันนะคะ
ใช่ค่ะ และก่อนหมดเวลาในวันนี้ค่ะเราก็อยากจะเชิญชวนนะคะพี่น้องชาวจังหวัดอุตรดิตถ์ทุกท่านค่ะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ไปร่วมชมการประกวดนะคะ นางสาวอุตรดิตถ์และขุนศึกคู่ใจ ท่านพ่อพระยาพิชัยดาบหักนะคะ ประจำปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ เพื่อคัดเลือกผู้ที่เหมาะสมนะคะ ทั้งทางด้านกิริยามารยาทนะคะ บุคลิกภาพความประพฤติที่ดีค่ะ พร้อมทำหน้าที่เป็นทูตสานสัมพันธ์นะคะ แล้วก็ประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวของจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ ในวันอังคารนะคะที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ณ เวทีกลางงานพระยาพิชัยดาบหักและงานกาชาดจังหวัดอุตรดิตถ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ
ไปร่วมส่งกำลังแรงเชียร์แรงใจให้กับผู้เข้าร่วมการประกวดในปีนี้กันนะคะ ซึ่งนอกจากภายในงานยังมีกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายนะคะน้องแพรว
ใช่ค่ะ
รวมไปถึงการขายสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชนโอท็อปนะคะ
อืม
หรืออาหารต่างๆ อย่าลืมไปเที่ยวงานนะคะ เพื่อช่วยกันกระตุ้นเศรษฐกิจ
ค่ะ
ประชาสัมพันธ์ของดีของจังหวัดอุตรดิตถ์เรานะคะ ให้เป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายนะคะ ซึ่งงานนะคะจะมีจัดขึ้นระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ
ค่ะ โดยทุกท่านนะคะสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารนะคะ
ค่ะ
โครงการกิจกรรมต่างๆขององค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ แล้วก็การเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ผ่านช่องทางสื่อออนไลน์นะคะ ได้ทั้ง Facebook Page องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ
Facebook อบจ. on Tour ค่ะ
ค่ะ เว็บไซต์องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ
TikTok อบจ.อุตรดิตถ์ค่ะ
YouTube องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ
และศูนย์ประสานงานการเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ ณ ศาลาประชาคมจังหวัดอุตรดิตถ์ หรือติดต่อสอบถามข้อมูลได้ที่เบอร์ ศูนย์ ห้า ห้า สี่ เจ็ด เก้า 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 หนึ่ง
ค่ะ
หรือ ศูนย์ ห้า ห้า สี่ เจ็ด เก้า แปด สาม หนึ่ง ค่ะ
ค่ะ และ ศูนย์ ห้า ห้า สี่ หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด แปด นะคะ อีกเบอร์ค่ะ ศูนย์ ห้า ห้า สี่ หนึ่ง สี่ หก เจ็ด หนึ่ง ค่ะ ซึ่งท่านสามารถโทรสอบถามข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ได้ทั้ง สี่ เบอร์เลยค่ะ
ซึ่งวันนี้นะคะก็หมดเวลาลงแล้วนะคะน้องแพรวกลับมาพบกันใหม่ในวันพุธหน้านะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ช่วงเวลา สิบนาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ โดยจะเป็นผู้ดำเนินรายการคนไหนนะคะ อยากให้คุณผู้ชมทุกท่านคอยติดตามรับชมทาง
ค่ะ
Facebook Live เพจองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์กันค่ะ
ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในวันพุธหน้านะคะ กับรายการคุยข่าวอบจ.
คุยข่าวอบจ.ค่ะ
สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ